สวัสดีพี่แอดค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน <laughs> หาอุปกรณ์
สลับไม้ <laughs> เจ็บไม้นิดนึงพี่แอดนี่แหละค่ะร้านพี่แอดที่พี่ราณีซื้อ Black Coral ไปอะค่ะ <laughs> พี่เขาเลี้ยงสวยมากพี่แอด
ค่ะ
ใช่ค่ะโตแล้วค่ะเป็นเมตรเลยนะคะ
โอเคค่ะ
มาป้ายยากันต่อที่
ป้ายยาที่อะไรดี
เริ่มกันที่ นะคะเสน่ห์จันทร์เนาะเดี๋ยวป้อมสลับเบอร์ให้นะคะ
เสน่ห์จันทร์
แป๊บหนึ่ง เบอร์พี่แอดขึ้นแล้วนะคะโทรหาพี่แอดได้เลยนะคะเสน่ห์จันทร์ค่ะพี่แอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ150 บาทค่ะ
ต้นละ150 บาทฟอร์มดีมากเลยนะคะนี่ค่ะเสน่ห์จันทร์มันเป็นโกเมนเนาะพี่
ค่ะ ค่ะ มันเป็นโกเมนค่ะ
เป็นโกเมนเนาะ
ค่ะ
150นะคะนี่ค่ะ150แล้วก็จะเป็น
ค่ะ ก็จะมีจันนาค
จันนาคนะคะเสน่ห์จันนาคนะคะโอ้
ค่ะ นี่ค่ะ 350
ต้นใหญ่มาก350 ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้จันดำ 200
จันดำ200นะคะ
ก็ อันนี้จันทองพัดโบกค่ะ
จันพัดโบกนะคะจันทอง 100 เดียวนะคะโอเคเลยค่ะ
100 บาทค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้พิงดากอน
นี่
150ค่ะ
พิงดากอนนะคะ 150พี่ราณีบอกว่าสวยงามมาก
ค่ะ
Black Coral ขอบคุณคุณแอดค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> นะคะแอดอันนี้
ด้านหน้า50 บาททุกกระถางค่ะ
ด้านหน้าค่ะ ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น มีออดิบด้วยเหรอ
มีออดิบหนึ่ง
ออลิบด้วยแล้วก็เบอร์มาร์กแล้วก็ออมเงินไหลมาชมพูนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กระถางละ50เล็กๆนะคะด้านหน้าเยอะมากๆเลยค่ะมี
ค่ะ
โอ้ห่อเงินห่อทองอโกนิมาบันไดเศรษฐี
ค่ะ
นะคะสนใจจันหน้าค่ะคุณสุพันนีโทรหาพี่แอดเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอเลยนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะหยิบจันนาคเอาไว้ให้พี่สุพันนีก่อนเลยนะคะนี่นะคะ
อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ
นี่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะวางไว้ให้นะคะคุณสุพันนีโทรหาพี่แอดได้เลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยววางไว้ให้ ค่ะ
เบอร์โทรบนหน้าจอเลยค่ะ หน้าร้านก็เลือกสรรกันเยอะนะคะแล้วก็ในออนไลน์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขายเลยพี่ขายเลยนะคะเดี๋ยวป้อมสัตว์กล้องให้ทีละตัวนะคะทีมงานไม่อยู่ <laughs> ทีมงานไม่อยู่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวป้อมจะให้ดูทีละตัว
ทีมงานไม่อยู่
ก็จะมีตัวนี้นะคะเป็นตระกูลออมต่างๆก็จะ50 บาทนะคะแล้วก็จะมีเล็บคุดนะคะ
50ค่ะ
นี่ค่ะด้านหน้าค่ะเยอะมากค่ะเลือกสรรได้เลยนะคะ50
เลือกก่อนไหมคะ
บาททุกกระถางเลย เป็นแก้วสารพัดนึก
แก้วสารพัดนึกตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้เนาะ มีอีก2นะคะอันนี้ค่ะเนี่ยอีก2 ต้นค่ะลองเลือกเลยนะคะ
มีอีกสองนะคะฝั่งนี้อีกสองต้น
ถุงเงินถุงทองมีไหมคะพี่แอดถุงเงินถุงทองมีไหมคะ
ก็ ถุง มีแต่ห่อถุงไม่มี
อ๋อถุงเงินถุงทองน่าจะเป็นร้านด้านหน้าพี่ราณีน่าจะเป็น
น้องเจมมีไหม
EP
เอามีข้างหน้า
1ถุงเงินถุงทองน่าจะเป็น EP 1ค่ะพี่ลองเลื่อนดูก็ได้แล้วก็เดี๋ยวป้อมพามาดูบอนสีด้วย บอนสีนะคะบอนสีเนี่ยจะอยู่ในกระถางละ 100 บาทนะคะ100
น้องเจมพี่ฝากห่อให้พี่เขาหน่อย
บาทค่ะ
50 บาท
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ มีสอบถามอะไรไหมคะอ่ะ
<laughs> โอเคน้องบีมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ป้อมไปนะคะ
เดี๋ยวให้น้องเจมส์
อันนี้จะเป็นพี่ทุกกระถางกระถางละ100หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มีทั้ง
นางไหม
ฮก หลงมีทั้ง
ฮกหลง
นางไหมเอาไหนนางไหมพี่เอานี่นางไหมเอานางไหม
นางไหม เนี่ยค่ะเนี่ยนางไหม
เนี่ย100เดียว100เดียวนะคะ กระถางใหญ่ๆไปเลยนะคะ
ค่ะ
100เดียวหมดเลย
ค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้150ค่ะ
นี่ มีต้นใหญ่ต้นใหญ่แล้วเป็นลูกไม้
อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ
อ๋อพี่แอดลดราคาใช่ไหมคะเนี่ยเซลล์ใช่ไหมคะนี่ค่ะหน้าร้านก็กำลังชมกันอยู่นะคะ
ใช่ใช่ ใช่เซลล์เลย มีใหญ่อยู่กระถางเดียวเลย150 ลดได้ถ้าสนใจก็ได้130 ได้
นะคะ 150 บาท มีกุสุมาด้วยนะคะกุสุมาก็100เดียวนะคะ
ค่ะ ร่อนทอง
ร่อนทองนะคะ
พวกนี้ก็100 100 ทั้งหมดค่ะ
ห่อแม่ห่อแม่ห่อก่อนแม่
เจมส์ค่ะ
<laughs> เจมห่อให้แม่หน่อยลูก
130
<laughs> นี่นะคะคึกคักเราชอบมากเพราะว่าโอ้โหมากันแบบว่าวันนี้ดีใจกับทุกร้านเลยอ่ะ
103 103 ด้านนี้คือ 100ทุกกระถางค่ะ
อันนี้ 100หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเลมอนนะคะมี Coffee Cup มีอโลฮานะคะ แล้วก็ เสือพานนะคะ
ค่ะ
แนนซี่ นะคะ Black Ripple นะคะ Black Coral นะคะ 100เดียวหมดเลยนะคะนี่นะคะนี่ค่ะนี่นะคะสวนคนมือบอนนะคะ
ใช่แบ็คโคลอนแบ็คโคลอน โมจิโต้ โมจิโต้ก็100เดียวค่ะออดิบ
ออนไลน์ก็ได้หน้าร้านก็เลิศอุ้ยร้านนี้อ่ะ
พร้อม พร้อมค่ะ
<laughs> พร้อมค่ะ <laughs> พร้อมค่ะ
<laughs> พร้อมมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวที่เป็นหูช้างด่างเหลืองด้านหลังนะคะเดี๋ยวป้อมพาไปดูก่อน
อันนี้
หูช้างด่างเหลืองนะคะ โอ้ย 500 บาทลายดีมากแม่
500 บาท ลาย
อุ้ยราคาดีมากลายดีสุดๆสองกระถางเลยเหรอพี่แอด
ราคาเดียวกันเลยค่ะ
กระถาง อ๋อ
ใคร
คุณบัวเอาอันไหนคุณบัวเอาอันไหนคุณบัวบอกป้อมเลยก็ได้ค่ะ
ซื้อก่อนได้ก่อน <laughs> ใครซื้อก่อนได้ก่อนค่ะ 500ลายแบบ เหลืองมาก
นี่ค่ะชอบรายการไหนนะคะโทรหาพี่แอดได้เลยนะคะเบอร์โทรที่ให้ไว้ค่ะ
บี
เดี๋ยวเราพามาดูตัวนี้
โทษนะคะขอบคุณค่ะ
นี่แก้วสารพัดนึกนะคะกระถางใหญ่เท่าไหร่คุณพี่
200ค่ะ
200นะคะกระถางใหญ่ๆไปเลย
200 เดี๋ยวยกให้นะคะนี่ค่ะ
นี่นะคะนี่ นะคะ200แบบไซส์เบิ่มเลยนะ
200ค่ะ
แล้วก็
ก็จะมีม้าสีหมอกอันนี้ 150
ม้าสีหมอก อันนี้150
ค่ะ
นะคะกุ
มีก้างกุ้งขนกุ้งขน 100เดียวค่ะ
้ งขนเท่าไหร่คะ
100เดียวค่ะ
100เดียวนะคะดีงาม
กุ้งขน
ดีงาม100เดียว นะคะ อันนี้คือ
อันนี้ โชคเก้าชั้น
งามจัง
1,900
สวยจุง
ลายเวอร์
<laughs> ลายแบบอุ้ยลายทะลุทะลวงหลังใบไปเลย
<laughs> ลายแบบ ใช่ค่ะเป็นด่างขาว
สวยอะพี่เท่าไหร่พี่กระถาง
นี่หลังใบ 1,900ค่ะ
1,900 บาทนะคะ
15 บาทค่ะอันเล็ก
โอเคแล้วก็
อันนี้
อันนี้เป็นกุมารแดงนะคะ
กุมารแดงกับกุมารทอง
โอ้ยกุมารแดงกุมารทองจ้ะแม่จ๋าดูสิ
อันใหญ่ 25ค่ะ
นะเห็นไหม
2 220 ค่ะ
โอเคนะคะ นี่นะคะ
ค่ะ
ฟิโลต่างๆ ก็มี
ได้
พวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนาะกระจุกกระจิกพี่แอดเขาก็จะมี่ไว้หน้าร้านไว้ให้ลูกค้านะคะ
ใช ใช่ อันนี้ อาจารย์เขียว
อันนั้นจันอะไรพี่ เนี่ย
มันเขียว มันก็จะเขียวป่าตัวนี้
อ๋อจันเขียวป่า เนาะ
แต่มันก็จะมีกลิ่นเหมือนกัน
เนาะ
หอมอ่อนๆใช่ค่ะ
หอมอ่อนๆนะคะ อันนี้ต้นเท่าไหร่คะ
อันนี้50 บาท
50 บาทเนาะพี่เนาะโอเคค่ะ มีอันไหนอีกเอ่ยที่เราไม่ได้ อันนี้ล่ะลูกพี่ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนั้นไม่รู้ <laughs> อันนั้นไม่รู้
เนี่ยแหลมๆอะค่ะ อันนั้นไม่รู้ค่ะ เท่าไหร่คะ อันนี้คือต้นอะไรไม่รู้
ไม่รู้ โอ้ค่ะ อันไหนเอ่ย
ป้ายเล็กค่ะจ่ายค่าป้ายเล็ก
เอา พี่สอนค่ะ อุ้ย
พี่แอดโยนไม้น้องทิ้งเลย
โทษ เดี๋ยวนะ
โอเคนะคะ ไม่เป็นไรพี่แอดไม่ต้องรีบใจเย็นๆพี่แอดได้ขายอยู่แล้วทั้งหน้าเห็นไหมแล้วเมื่อกี้ยืนแบบว่ายืนนานมากนะคะ
มันติด
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอป้อมชวนปลูกกดไลค์ปุ๊บ มา
ใช
เลยนะคะ ลูก่ค้ามาเลยนะคะ
ถ้างั้นต้องให้อยู่ที่นี่แล้วล่ะ
<laughs> ล็อกตัว
ล็อกตัว
ชอบจังเลยอ่ะร้อยเดียวอ่ะ อันนี้เท่าไหร่พี่อันนี้มันหยาดฝนปะ
อันนี้ 150 ค่ะ หงสุวรรณ
แล้วก็หงสุวรรณโอเคโอเคถ้าอยากจะเขียวเนาะหงสุวรรณมันก็จะเป็นชมพูเท่าไหร่นะพี่
หงสุวรรณค่ะ ค่ะ นี่ 150ค่ะ
150สวยงามเด้อท่านผู้ชม
เยอะมากใหญ่มาก
นะคะบอนสี 150เนาะ
ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวค่าส่งก็คิดเป็นเคสๆไปนะคะ
ค่ะใช่ใช่
เอากี่กระถางก็เดี๋ยวแม่ค้ารวมราคาให้นะคะ
ค่ะ ค่าส่งเหมารวมกันได้ค่ะแต่ว่าต้องดูแล้วแต่ไม้
นะ เหมารวมกันได้ เนาะบ้านนี้ไม้หลากหลายมาก
ก็น่าจะหมดแล้วนะ
หมดยังพี่
หมด อันนี้นี่เผื่อใครสนใจ100 บาท
ร้อยเดียว ร้อยเดียวร้อยเดียวขำด้วยนะ <laughs> ร้อยเดียวนะคะ
อันนี้ไงก็ให้ไปลุ้นมีหลายต้นมากเลยนะ
ชายเขียว ชายชนเขียวนะพี่เนาะ
ชายชนเขียวมีประมาณ1 2 3 4 5 ต้น
นี่นะคะ โอเคเลย โอเคเลย thank you นะคะ
เผื่ออยากไปผ่าหัวเล่นๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่แอดมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ